สวัสดีครับวันนี้ดัมมาอยู่ที่จังหวัดเพชรบุรีนะครับ วันนี้ก็คือมาอยู่กับคุณพี่ดลวันนี้จะมาสัมภาษณ์เกี่ยวกับ เรื่องของเกษตรกรว่าก่อนหน้านี้ พี่ดลเนี่ย ปลูกอะไรอยู่ครับตอนนี้
อ๋อปลูกแตงกวาอยู่ครับ
ปลูกแตงกวาเนาะ
ครับ
ปัญหาที่ประสบ ที่เจอมีอะไรบ้างเกษตรกรช่วงนี้
มันก็มีพวกโรคเชื้อรา
โรคเชื้อรา
ครับแล้วก็หนอนกินใบพวกเนี้ยครับแล้วก็ผลผลิตมันก็ ไม่ดีเท่าที่ควรนะครับ
อ๋อ ก่อนหน้านี้ใช้ปุ๋ยอะไรอยู่ครับปุ๋ยที่ใช้อยู่
มันก็ไปใช้ปุ๋ยตามตลาดทั่วไปครับ
เป็นปุ๋ยเม็ดใช่ไหมครับ
ปุ๋ยเม็ด เป็นปุ๋ยเม็ด
อ๋อ ก็คือเป็นยังไงบ้างครับปุ๋ยเม็ดที่ผ่านมา
มันก็ใช้ปริมาณก็เยอะเหมือนกันนะก็ใส่ก็เยอะ แล้วมัน ใช้เวลาละลายน้ำหลายวัน
อ๋อครับผม ปกติก็คือหนึ่งกระสอบเนี่ยใช้ได้ประมาณกี่ไร่ครับ
มันก็สอบเหรอมันก็ใช้ได้ ไม่ถึงไร่มั้ง
ไม่ถึงไร่เนาะ
เพราะว่าผมใส่เยอะ
โอเค
ใส่เยอะ
ก็คือครั้งนี้เราก็ได้นำตัวปุ๋ยนาโนทรานฟอร์มนะครับเป็นปุ๋ยนวัตกรรมใหม่ ตัวนี้ก็จะเป็นปุ๋ยเขาเรียกเป็นปุ๋ยนวัตกรรมใหม่ที่มันสามารถที่จะทำให้พืชเนี่ยกินได้24ชั่วโมงเลยนะครับ หนึ่งวันนี้ปุ๋ยเนี้ยตัวเนี้ยมันช่วยอะไรได้บ้างหนึ่งวันนี้มันเป็นลดต้นทุนเรื่องของเกษตรกรปกติอย่างที่พี่ดนบอกนะครับใช้1กระสอบเนี่ยมันใช้ได้ประมาณ1เต็มที่ก็2ไร่นะครับแต่เนี้ยของเราอ่ะปริมาณเนี่ย
ใช่
1,000 ซีซีนะครับ1ขวดเนี่ยใช้ได้ถึงถ้าเป็นพวกแตงอย่างเงี้ยก็ประมาณ ตัวนี้ก็ประมาณ40ไร่นะครับ1ลิตรเนี่ยนะครับ ตัวนี้มันจะมี2สูตรสูตรแรกเขาเรียกว่าเป็นสูตร1ก็คือเป็นนาโนเอนไซม์นะครับ ตัวนี้ไปช่วยอะไรได้บ้าง เขาไปช่วยเรื่องของการเขาเรียก เร่งการเจริญเติบโตนะครับให้กับพืชก็คือเรื่องเร่งเรื่อง ของการเจริญเติบโตของต้น รากใบนะครับให้พืชเนี่ยเจริญเติบโตแข็งแรง
แล้ววิธีใช้นี่มันใช้ตั้งเริ่มต้นเลยหรือเปล่าครับ
นะครับ ใช้ได้ตั้งแต่ถ้าเป็นแตงเนี่ยก็คือคุณพี่ดลสามารถใช้แช่เมล็ดพันธุ์ได้เลย
อืมครับ
แช่เมล็ดพันธุ์ก็จะสามารถทำให้พืชเนี่ยมันแตกหน่อเร็วขึ้น
อืม
นะครับ ปริมาณการใช้อย่างเช่นเป็นแตงกวาเนี่ยก็คือ 20 ซีซีผสมน้ำ 20 ลิตร แล้วก็เราสามารถฉีดพ่นทางใบได้เลยนะครับ
อืมครับ
พอหลังจาก 7 วันปุ๊บก็ใช้สูตร2นะครับสูตร2ตัวนี้
อืม
สูตร2เนี่ยมันก็จะเป็นธาตุอาหาร อาหารเสริมอาหารรองทุกอย่าง NPK ทุกอย่างนะครับเป็นพวกเหล็กพวกนี้นะครับ
อืม
เขาเรียกมันเป็นสารอาหารที่พืชจำเป็นต้องใช้ทุกชนิดเลยมันเป็นเหมือนสารอาหารที่แบบมันเติมเต็มเข้าให้กับพืชอะครับ
อันนี้ตัวนี้ใช้ตอนไหนอะ
มีอะไร ใช้ก็คือหลังจากใช้สูตร1
ตอน
7วัน
ออกดอก ตอนออกดอกก็ป่ะ
ใช่
อืมเริ่มออกดอกใช่ไหม
ใช่
อ่าครับ
ก็หลังจากประมาณ7วันอาจจะไม่ต้องถึงออกดอกก็ได้หลังจาก7วันเราก็ใช้นี่เลยสลับกันได้เลยใช่
อ๋อ อืม ใช้ตัวนี้เลย ครับ
ตัวนี้มีอะไรบ้างธาตุอาหารเสริมเนี่ยมีแมกนีเซียมนะครับเหล็กแมงกานีสทองแดงสังกะสีโบรอน โมลิบดีดัมนะครับอันนี้ก็เข้าไปช่วยให้เร่งการเจริญเติบโตทำให้พืชเนี่ย
อืมครับ
ทำให้ ลูกดกขึ้น
อืม
นะครับผลผลิตเพิ่มมากขึ้นนะครับ ก็ เดี๋ยวอีกประมาณ1เดือนนะครับเดี๋ยวเราจะมา ดูกันว่าเนี่ยแปลงอันนี้ก็คือ
อันนี้แปลงห้องเริ่มจะปลูก
ยังไม่ได้ใช้เลยนะครับ
ยังไม่ได้ใช้เลย
ก็คืออีกประมาณ1เดือนเดี๋ยวเราจะมาถ่ายวิดีโอกันใหม่นะครับว่าหลังจากใช้นาโนทรานฟอร์มสูตร1และสูตร2หลังจากใช้เนี่ยเป็นยังไงบ้างและยังไงเดี๋ยวมาพบกันใหม่นะครับ
โอเค